ต่อในคลิปนี้นะครับ จากคลิปที่แล้ว เราได้ทำการดึงข้อมูลจากตารางที่อยู่ในฐานข้อมูลโปรเจกต์นะครับ ขึ้นมาโชว์นะครับ ซึ่งรายละเอียดก็คือข้อมูลที่เป็นชื่อของนักศึกษานะครับ ที่ทำโปรเจกต์นะครับ โดยแสดงออกมาเป็นการปริ้นออกมาให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเราบอกแล้วว่าไอ้ตัวที่ query ออกมาได้มันเป็น list เนาะก็ปริ้นออกมาให้ดู คราวนี้เราจะลองเอาข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เอาไปโชว์ในเว็บไซต์ที่อยู่ใน Flask ดูนะครับ ว่ามันโชว์ยังไงได้บ้าง จริงๆ มันก็ไม่ยากครับ เพราะว่าข้อมูลมันมาเป็น เป็นข้อมูลของ Python อยู่แล้วนะครับ เราตอนเรา render page เราก็ render เข้าไปเลยนะครับ อ่า คราวนี้ เวลาเราจะ render page เนาะ จะใส่ไอตัว route เข้าไปใน Flask ใช่ไหมครับ เราก็จะไปส่วนใหญ่เราจะไปทำในหน้าที่เรา import Flask ใช่ไหมครับ ก็คือหน้าที่เป็นโปรเจกต์เนาะ ซึ่งมัน import Flask อยู่แล้ว การใส่ route ใส่อะไรตรงนี้ก็จะง่ายนะครับ การมาใส่ตรง play เนี่ย ก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตรงนี้นะครับ ไปที่ project.py นะครับ ถ้าเราไล่ไล่ดูมันก็คือโครงสร้างของ Flask Application หรือเป็นเว็บที่สร้างจาก Flask นั่นแหละนะครับ ก็มีแอปมีอะไรเรียบร้อยนะครับ มีคลาสเพียงแต่ว่ายังไม่มี route นะยังไม่มี route นะครับ เราก็จะผูก route เข้าไปนะครับอ่าก็ผูกตามที่เราเคยผูกกันนะแอปนะครับ route นะครับ app route นะครับ ผูก route แล้วก็ตามด้วย path นะครับอ่า path ที่เราจะไป ซึ่ง path แรกที่เราจะไปก็คือเป็นเป็นอะไรครับ เป็นตัว route path นะครับ ข้างใต้ก็จะเป็นชื่อของฟังก์ชันนะ ที่เราตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ว่าใช้ฟังก์ชันชื่อว่าอะไรนะครับอ่าแล้วก็ข้างล่างนี่จะมีเนื้อหาใจความอย่างไรก็ได้นะครับ ถ้ายังคิดไม่ออกเราก็ใส่ pass ไว้ก่อน โครงสร้างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะสร้างหน้าหนึ่งเอาไว้ดึงเอาข้อมูลมาโชว์นะครับ ซึ่งตามที่เราทราบกันดีเนาะหน้าเพจ เอช ที เอ็ม แอล ที่อยู่ใน Flask ตามโครงสร้างของมันก็จะต้องสร้างโฟลเดอร์ให้มันอยู่ก่อน ซึ่งโฟลเดอร์ที่ต้องสร้างให้มันอยู่ก็ชื่อว่า template มี s เติมท้ายนะครับงั้นสิ่งแรกที่เราจะไปทำเราก็จะไปทำตัว template นี้ขึ้นมานะครับ template อ่ามี s นะครับ ใน template ถ้าเรากดตัวนี้ใน template เนี้ยก็จะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่ง ส่วนใหญ่เราก็จะทำเป็น layout เป็นอะไรนะครับ แต่วันนี้เราจะทำแบบห้วนๆเลย เป็นเพจเพจเดียวเลยนะครับ index dot html นะครับตั้งไว้งี้เลยนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีโครงสร้างที่เป็น HTML ทั่วๆไป หนึ่งเพจนะครับ ให้ดูก่อนเนาะว่ามันเข้ามายังไงนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าหน้าแรกนะไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใน body นะ ในตัว body นะครับ เสร็จแล้วในตัวโปรเจกต์นะครับ จาก path เดิมผมมีเพจแล้ว ผมก็จะทำการ return นะครับ render template นะครับคราวนี้ render template เนี่ย ผมจะต้องมาเพิ่มตัว import ไปด้วยนะว่าผมจะทำการ import class render template ไปด้วยนะครับ render template นะครับ ตามด้วยชื่อของอชื่อของอะไรอะชื่อของเพจใช่ไหมครับ index dot html นะครับอ่าอันนี้คือกำหนด route นะให้เว็บไซต์นะว่าจะมีเส้นทางในการไปยังหน้าต่างๆนะได้กี่เส้นทางนะครับ ในเบื้องต้นเพิ่งกำหนดมาเส้นทางเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการทำไงครับ run เนาะนะครับ run ใช้ if แล้วกันนะ if name เท่ากับนะครับ main นะอ่า if name เท่ากับ main นะครับ ก็ทำการ app run นะครับ debug ด้วยนะครับให้มี debug ด้วยนะครับ debug เท่ากับ true นะครับ name เท่ากับ main อ่าเป็นเป็น string เนาะโอเคโอเคนะครับอ่าตามนี้นะครับ ก็ทำการ run เข้าไปนะครับ ก็ได้เพจมาหนึ่งเพจเนาะคลิก control คลิกนะเปิดเพจขึ้นมาดู ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าหน้าแรกเข้ามานะครับ ก็อันนี้คือเรื่องที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วอ่าตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วแหละนะครับ ได้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับได้ได้เพจละ แล้วเพจนี้ก็ลิงก์มายังหน้าแรกนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะทำเพิ่มก็คือ เราจะดึงข้อมูลจากตัวโปรเจกต์ที่เราดึงในคลิปที่แล้วนะครับ มามาใช้งานนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราดูจากไฟล์ play เดิมเนี่ย เราดึงเราก็ใช้วิธีการโปรเจกต์แล้วก็ตามด้วยชื่ออะไรพวกนี้เลยใช่ไหมครับพอเรา import มาเนาะแต่คราวนี้คือตอนนี้ถ้าเราจะมา import ตรงนี้ก็คงไม่สะดวก เพราะว่าหน้าที่กำกับเรื่องของโครงสร้างของเว็บมันอยู่หน้านี้นะครับ เราก็จะเรียกบนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องทำแบบนี้แล้วนะครับ ก็มาตรงนี้แล้วผมก็จะแบบว่าตอนขึ้นหน้าแรกผมก็จะบอกว่าอ่าโอเค ผมอาจจะตั้งชื่อตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งมานะครับ แล้วก็บอกว่า project นะครับ เอามาหมดเลยแล้วกันนะครับ ทั้งก้อนเนาะ project query นะครับ que query all นะครับอ่าเอามาหมดเลยนะครับอ่าแล้วตอนที่ render page เนี่ยผมเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับ เอา data ตัวนี้ไปด้วยนะครับ data เท่ากับ data นี่นะครับอ่าโอเคนะครับ project query all นะครับ คือเอามาเอามาหมด project มี s ไหมเอ่ย เดี๋ยวดูกันนะไม่มีนะ โอเค ตามนี้นะครับ ก็ได้ตัวนี้ไป เพราะฉะนั้นตอนที่เรา render ไฟล์ index dot html เนี่ย มันเอา data ตัวนี้ไปด้วยเนาะนะครับอ่าลองรันดูเนาะรันดูนะครับอ่าอ่ารันละนะครับ กลับไปดูที่เพจ refresh ดูนะครับอ่ายังไม่มีอะไรมาด้วยนะครับ ถ้าเราดูที่ inspect ก็จะพบว่ามันก็ยังไม่ได้โชว์อะไร ก็มีแต่ body ที่มีคำว่าหน้าแรกอย่างเดียวนะครับ ข้อมูลนั้นแนบมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ถูกดึงมาใช้เฉยๆนะครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันมาแล้วเนาะเราก็จะไปหน้า head index ตรงหน้าแรกนี้นะครับ ผมจะลบตัวหน้าแรกออก แล้วผมก็จะลองเอาตัว data ที่แนบมานะครับ แปะลงตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอง refresh ตรงนี้กันหน่อยนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าข้อมูลมันมาแล้วนะ ก็จะเป็นตามตัวที่ return นะครับ เป็น list แต่ละคนนะ ถูกไหมครับ เป็น list ของแต่ละคน อยู่ในรูปแบบของ object นะครับอ่าเป็น list ของแต่ละคนอ่าเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ในนี้ก็จะเป็นแท็ก เป็นเหมือน object หนึ่ง object นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนแท็กบอกว่านี่ object ของใครนะครับ ตามที่เราทำกันมา เราสามารถที่จะ มันเป็น list เนาะ ผมก็จะใช้ for นะครับ ผมใช้ for นะครับช่วยนะครับ ในการที่จะทำให้มันเป็นคนละบรรทัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ผมก็จะเปิดตัวนี้นะครับตึ๊ดๆอ่า for นะครับ i in data เนาะ ข้อมูลมาชื่อ data ใช่ไหมครับอ่า for i in data นะครับ แล้วตัวนี้ for ของเราเนี่ยจะจบที่ตรงนี้นะครับ end for นะครับ จบที่ตรงนี้ จะให้ดูข้อมูลตรงนี้นะครับว่าใน for เนี่ยเราจะโชว์ data นะครับ เราจะเอา data นะครับ เอามาโชว์นะครับ อ่า i สิ ต้องโชว์ i นะครับ อ่า ให้โชว์ i อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแต่ละตัวก็ปัดบรรทัดสักทีหนึ่ง br นะครับ ปัดบรรทัดสักทีหนึ่งโชว์อย่างนี้นะครับ จะลอง refresh ดูนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อ่า สิ่งที่ได้ก็คือตามนี้ ก็คือข้อมูลของแต่ละคนนะครับ แต่ละ Object ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าผมจะอยากได้ตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะก็คือผมสามารถระบุได้นะว่าจะเอาชื่อนะครับ เอาชื่อก็ได้ใช่ไหมครับอ่าเอาชื่อก็ได้เอาเอ๊มันใส่สองอันเลยได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะเอา title ได้ไหมเอา title นะครับได้ไหมลองดูก่อนนะฮะมันขึ้นให้ไหมฟึบอ่ามีชื่อเนาะนี่นะครับอ่าเอามันมาเป็นเป็น list ให้นะครับอ่าโอเคงั้นเอางี้แล้วกัน ผมแยกเป็นชิ้นแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะชื่ออ่า title อย่างเงี้ยนะครับ แต่ละตัวคั่นด้วยคอมมาอ่าอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นยังไงอ่าขึ้นมาละนะครับ ก็มีชื่อมี title เรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ดึงเอามาโชว์ได้นะครับ จากฐานข้อมูลนะครับ ที่เรามีอยู่แล้วนะเราก็ดึงออกมาใช้ได้งานได้นะครับเดี๋ยวถ้าทำให้สวยๆกว่านี้หน่อยก็ทำเป็นรายเดียเอามาทำเป็นตารางดีไหมครับอ่าทำเป็นตารางเนาะลองดูนะป่ะงั้นเอาตารางเอาสักสามคอลัมน์แล้วกันนะครับ เอาชื่อของนักศึกษา เอาโปรเจกต์ที่ทำแล้วก็เอา advisor ขึ้นมาโชว์เนาะโอเค งั้นเราก็ไปตรงนี้ครับ ผมก็จะทำการสร้าง table นะตรงเหนือ for เนี่ยผมสร้าง table นะครับ table นะครับ table ก็จะมีเปิดปิดถูกไหมครับ ใน table เองเนี่ยก็จะมีแถวใช่ไหมครับ แถวนี้ก็เป็นตัวแทนของไอ้ for ตัวนี้ครับ ผมก็จะย้าย for ตัวนี้ไปนะครับอ่า for ย้ายมาเลยนะครับ เอามาอยู่ใน table เนี่ยแหละนะครับอ่าเอามาอยู่ใน table ในแถวเนี่ย ใน table นี้ก็จะมีแถวใช่ไหมครับอ่าในแถว ในแต่ละ for แต่ละครั้งก็จะต้องมีอะไรครับ มีแถวเออมีแถว ในแต่ละแถวก็จะมีคอลัมน์ใช่ไหมครับ เราจะเอาสามคอลัมน์ใช่ไหมเอ่ย ก็เป็นคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามใช่ไหมครับ อ่าสามคอลัมน์มาละนะครับ เราก็เอาย้ายตัวนี้ไปครับ อ่า ย้ายไป เอา name ไปใส่ในคอลัมน์แรกใช่ไหมครับ อ่า name ใส่ในคอลัมน์แรก title ใส่ในคอลัมน์ที่สองนะครับ title นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ advisee ถูกไหม advisor นะครับ advice advisor อ่ะ advisor นะครับ ตามนี้นะ ลองดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ตามนี้นะครับ ก็ใส่เป็นตาราง อืม อ่าลอง เอฟ ห้า นะครับปึ๊บอ่าเราก็จะได้ตัวนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ได้ข้อมูลตามนี้ละ นี่คือข้อมูลที่มันวิ่งมานะครับ เราดึงมาจาก ฐานข้อมูล SQLite ที่เราได้ทำการ insert ไว้ตอน ก่อนหน้านี้นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ นะครับ อันนี้ในกรณีถ้า เอาเป็นแบบ อะไรนะ แสดงทั้งหมดใช่ไหมครับ แสดงทั้งหมด นะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากให้โชว์เฉพาะ นักศึกษาที่อยู่กับพศ สุริยนต์ลองดูนะ ผมจะลองก๊อป ชื่อไปก่อนนะ ผมก็ ตัวนี้ Data มันมาทั้งหมดเนาะ เนื่องจากว่าในโปรเจกต์มันเป็นไงครับ มัน query on ใช่ไหมครับ ถ้าผมจะ query แล้วก็ filter filter underscore by นะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขใช่ไหมครับ อ่า advisor advisor เท่ากับ อ่า อ่า ตามนี้ใช่ไหมครับ อ่า ตัวเซิร์ฟเวอร์มันมันหยุดไปเนาะเมื่อกี้ อ่า เราแก้โค้ด อ่า run ใหม่นะ ปึ๊บ อ่าแล้วลองกลับไปที่หน้าเดิมนะครับ refresh นะครับ อ่า ก็จะเหลือแค่นี้ ถูกไหมครับ เพราะว่าข้อมูลที่ วิ่งมานะครับ มันถูกกรองให้เหลือเฉพาะเงื่อนไขที่ต้องการ ถูกไหมครับ ตามนั้นเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าที่อยู่กับพศสุริยนต์มีกี่คน ใช่ไหมครับ ก็ เอาไปเขาได้นะ ถูกไหมฮะ รวมเป็นนะ n for อืม เดี๋ยวนะ ลองดูนะ เขาได้ไหม ได้ไหมเอ่ย อ๋อ error นะ ผมใจผิด ไม่เป็นไรครับ แต่ก็คือ ทำได้แหละนะครับ len สิ ต้องไม่ใช่ len ต้องเขาไม่ได้ len นะครับ len แล้วก็ i นะครับอ่า ได้ไหมเอ่ย ไม่มี len เอาโอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อน นะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเราดึงข้อมูลออกมาใช้ได้แล้วนะครับ ดึงข้อมูลที่จากในฐานข้อมูลมาใช้ได้ละ นะครับ ถ้าดูจากตัวนี้คือดึงได้ละ เราอยากได้เงื่อนไขอะไรเราก็กำหนดเข้าไปในตอนที่ เราจะส่งข้อมูลออกมาใช้ประโยชน์นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะกลับ ไปยัง Flask Form ที่เราเคยทำไว้ใน สัปดาห์ก่อนๆนะที่เป็นฟอร์มเกี่ยวกับสมัครสมาชิก ซึ่งมันเป็นฟอร์มเปล่าๆนะครับ เราจะลอง สร้างตารางไว้เก็บนะครับ แล้วก็เอาค่าที่ได้จากใน ฟอร์ม มาบันทึกลงในฐานข้อมูล ลองดูซิว่ามันจะมีแนวทางในการทำอย่างไรนะ